เอาล่ะ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กับเกม EverSoul ครับ หลังจากที่เราทำการเล่นไปแล้ว หนึ่ง วันนะครับ ปลดคอนเทนต์ไปได้แล้วประมาณหนึ่ง ก็รู้สึกว่าเกมนี้จะเป็นเกมแนว idle กาชา อาร์ พี จี เอาแล้วตอนแรกมึงไม่รู้เหรอ อ๋อ ไม่รู้ ใช่แล้วครับ เราไม่รู้ ก็เป็นเกมที่เน้นเก็บวิญญาณสาวน้อยน่ารักกุ๊กกิ๊กเอาไว้ต่อสู้และเอาไว้ทำงานเป็นทาสให้กับเรานะครับ การต่อสู้ก็ปล่อย auto skill กันยาวๆแอนิเมชัน skill ก็ยาวนานอยู่พอสมควร ใครจะเปิดดูก็เปิดดูเลยฮะ ระบบเกมก็มี สี่ เผ่า เปรียบเทียบกันง่ายๆกับธาตุเกมอื่นนะครับ เป็นดินน้ำไฟสำหรับเกมอื่น แต่เกมนี้ก็จะเป็นเผ่ามนุษย์ fairy undead เผ่าสัตว์และเผ่านางฟ้าและเผ่าปีศาจนะครับ มีระบบเอาเผ่าเดียวกันมา combo กันเพื่อเพิ่ม status ให้กับทีม การอัพดาวอัพขั้นตัวละครก็ใช้ของกดยัดเข้าไป ถ้าทำดาวสุดก็หาตัวละครซ้ำกัน สิบ ตัวเป็นอันเบ็ดเสร็จ มีระบบสร้างบ้านที่สุดแสนจะดุกดิก ส่งลูกบ้านไปทำงาน จีบสาวตามบ้านตามเรือนตามสไตล์ตัวละครหลักชายเดี่ยว โหมดอื่นๆ นอกจากผจญภัยก็มีการไต่หอคอยเก็บของ หอคอยเผ่าอื่นๆ ประตูคู่ให้ challenge ตัวเองใช้ตัวได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น เก็บหินปลดล็อกขั้นทุกวัน เขาวงกตฟาร์มเหรียญไปซื้อของ dungeon เนื้อเรื่องย้อนหลังเก็บการ์ดกาชารีประจำสัปดาห์ และสุดท้าย arena ที่มีปุ่ม skip มีระบบกิลด์ที่มีคนอยู่ได้ ห้า คน เยอะมากๆ ส่วนระบบย่อยอื่นๆ เราจะไม่พูดถึงนะครับ โดยรวมแล้วก็นั่นแหละท่านผู้ชมเป็นเกม idle เก็บตัวละครไถด่านอ่านเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆ ไม่ซีเรียสไม่ต้องรีบร้อนอะไรมากมายเล่นไปขำๆ ค่อนข้างโอเคนะครับ ภาพค่อนข้างสวยแอนิเมชันตอนใช้ skill ก็ค่อนข้างจะกลางๆนิดนึง skill แต่ละตัวละครทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคนะครับ ใช้เวลาต่อวันไม่ค่อยเยอะมาก ถือว่าเล่นได้เพลินๆนะครับ ต่อไปก็แนะนำตัวละครแบกทีมช่วงต้นเกมนะครับ โดยจะมีอยู่ สี่ ตัวด้วยกันคือเจดนะครับ damage เป้าเดี่ยวมีสถานะลุ่มหลงให้ตัว damage อีกฝั่งหนึ่งไปตีทีมเดียวกันได้ และทำให้ทีมของเราออก skill ได้บ่อยขึ้น เล่นได้หลากหลายทีมมากนะครับ VonVian นะครับ ulti วงกว้างมากๆนะครับ มี buff speed ให้กับทั้งทีมและ buff damage ให้ตัวเองนะครับ แถมตัวเอง mana ขึ้นไวด้วยไอล่านะครับตัวละครประชิดที่สามารถทำ damage และ heal ตัวเองไปด้วยนะครับ สามารถแบกได้เลยถ้าเป็นตัวแบบนี้ และตัวสุดท้ายที่เราอวยที่สุดนะครับตึ๊ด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 โดรา One Punch Girl นะครับ ทุกอย่างเกิดมาเพื่อ damage ต่อยทีเดียวแตกทุกตัวนะฮะ ก็ว่าไปนะครับ แรงจริงนะครับดอลล่าในส่วนตัวละครอื่นๆ มันก็เล่นได้หมดนะครับ จริงๆมันก็แล้วแต่เราว่าเราอยากจะสรรหาทีมแบบไหนมาเล่นนะครับ มันสามารถเอาตัวละครหลายตัวมา combo ด้วยกันได้นะครับ อาทิเช่นนะครับรีเบคก้าที่มี skill เพิ่ม damage ของ Damage Over Time นะครับหรือ DoT ก็เล่นทีม Damage Over Time ไปนะครับ หรือว่าพวกพิษไฟเผาน้ำแข็งกัดอะไรเงี้ยครับ เป็น Damage Over Time หมด มันก็เล่นได้เช่นกัน มันคือเกม idle นะทุกคน มันเล่นได้หมดเลย เล่นไปเหอะชิวๆสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย